สวัสดีครับ พบกับผมบานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่เห็นเป็นซองๆเนี่ยจะมีขายที่เมืองจีนนะครับ แล้วก็ บางที่ของเวียดนาม แล้วก็บางที่ของลาวนะฮะ หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรเนี่ยเสียงมันตันๆมากเลยนะฮะ หลายซองก็ไม่มีภาษาอังกฤษเขียนไว้นะฮะ แต่ว่า ซองนี้มีนะครับบอก Mince Compress นะฮะบิสกิตนะครับ ก็ประมาณว่า เป็นบิสกิตเป็นเหมือนกับพวกขนมปังเป็นพวกคุกกี้อะไรเงี้ยที่ บดละเอียดนะครับ แล้วก็บีบอัดเป็นแท่ง ฮะ ลักษณะมันจะเหมือนกับ ขนมหรือเป็นอาหารยังชีพอะ เป็นแบบเสบียงฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆอย่างนั้นนะ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าข้างในเป็นไร แท่งยังกับหินอ่อนเลยนะฮะ นี่ครับ ผมใช้พื้นสีดำจะได้เห็นชัดๆนะฮะ สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวลองกัดดูครับ นิ่มครับ ก็เป็น เป็นเหมือนอธิบายกันดี เหมือนกับเศษขนมปังที่เราเป็นแบบ เอ่อ ที่รองก้นพายเนี่ยแต่มันบดละเอียดนะ แล้วก็ มันก็ใส่ปรุงรสใส่อะไรเงี้ย ลงไป เข้าใจว่าเป็นเหมือนพวกเสบียง กินฉุกเฉินหรือเปล่าให้พลังงานสูงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แต่ว่า อันนี้มันมีแบบนี้ครับมา ขายกันอยู่ อันนี้ถ้าเห็นแล้วก็หรือคนจีนกินหรือว่าคนเวียดกินเนี่ย ก็ ให้รับทราบว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เออน่าจะใช้เป็นเสบียงนะ เพราะว่าผมเห็นเขาขายบางทีมาพร้อมกับปี๊บสีเขียวๆอย่างกับแบบเหมือนพวกของทหารเลยนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจถ้าเกิดใครรู้ก็ทราบนะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวสอง ฝากการเดินทางที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับ